กินข้าวด้วยพี่น้อง มามา มากินข้าวนำกันเฮ็ดเวียกแล้วกันนี่ล่ะแนวกินมันห่อนกินแค่นี้พอมื้อนี้ค่ะ เต็มเลยจ้ะพี่น้องกำลังเก็บอยู่ เก็บ แต่มันสูงไปหน่อยเนาะพี่นี่เนาะ
สูงก็ยื้อเอาแบบนี้เดี๋ยวนางได้อยู่ไปลายๆเนี่ย
เออสูงอ่ะ เออ เก็บ
เพราะมันสูง
สูงสูงเลยค่ะนี่
อ่า
เก็บไปดองเด้อพี่น้องลูก กินสด กินสุกอะ
แซ่บอยู่เออเปรี้ยวๆหวานๆเออ
หวานอยู่ค่ะ แต่ว่ากะ เก็บไปค่ะ พามาดามมาเก็บนะคะวันนี้ พาผู้รู้มาเก็บอีกแล้วค่ะ
เออผู้รู้ก็โหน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 
เออเบิ่งเนี่ย เบิ่งเนี่ยบอกพี่น้องนี่หลายค่ะ โหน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 
ใบม่วงๆอ่ะ
อยู่ข้างทางค่ะ
พี่พี่ไม่เห็นก็พี่ได้พี่ไม่เห็นต้นไม้ต้นนี้ต้นแรกอะใบมันเป็นสีม่วงมันแปลกตา
อืม อือ
เออพี่เห็นอุ้ยทำไมเป็นสีม่วงเพราะไม่เคยเห็นต้นไม้
เออ
สีม่วงเลยแปลกตา
เออ มันสีม่วงมันแปลกตาแล้วก็เลยแบบ
อ่า
อือ เก็บค่ะ เพราะมันอยู่ข้างทางเนาะ <laughs> ก็เก็บยากไงจักหน่อย อือฮึ เก็บยากไงจักหน่อย มันสูงนะพร้อมค่ะ เมื่อยบ่ เมื่อยไปผัดกันไหมพี่
เดี๋ยวนี่ไงนี่ไง
โอเค
โอ้ยแต่มันเป็น
ได้ค่ะพี่นี่ตั้งกล้องก่อน นี่ไงพี่นี่อะ หักสับ
อ่างเลย
มาได้ไม้มากวาดพี่นี่เอามาด้วยอีกนะ นี่นะไม่กวาด
ไปเดี๋ยวนี้ดองดองคืนนี้เลยนะพรุ่งนี้กิน
เออดอง เดี๋ยวพี่นี่หนู ส่องดูหน่อยค่ะ เออ เห็นบ่เห็นบ่บอกพี่น้อง
นี่ ต้องเออ
ในลูกมัน อ่ะ เก็บเอา ลูกคุณโหนค่ะเนี่ยค่ะพี่อันนี้
เก็บใส่เตา
เออสองลูกนี่มีลูกหนึ่งเออค่ะ แน่บ่ค่อยเห็นมันเหมือด
มันมันเดาๆเอาเพราะมันมืดแล้วแหละ
อ่า เออมันสีเดียวกันกับใบมันเดียวกันกับ
อ่า ถ้ากลางวันพี่ก็ไม่กล้ามาโหนหรอก
<laughs> มาละขอบคุณโนหลายหลายค่ะพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ในบ้าน ที่หม่องบ้านเพิ่นมีเห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย ค่ะสิเก็บไปดองเด้อพี่น้องนี่เด้อมันอยู่สูงถ่ายบ่ค่อยได้ค่ะ อ้าวนี่ไง พี่นีเก็บอยู่ เออนี่พี่นีเยอะแยะเลยค่ะ
เต็มเป่าแล้วว่ะ
มองเห็นไหมคะพี่
เออตรงนี้เต็มเลยอ่ะ
เอออ่ะเก็บเอาเก็บเอาเต็มเลยค่ะพี่น้อง เก็บเอาจ้ะ
ไม่ได้ห่วงแผลอ่า
เห็นไหมคะพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่นี่ดูลูกมันนี่เห็นไหม
เห็นแต่ก็ต้องเออเห็นแต่ก็ต้องย่อยย่อยเอาดิ
มองเห็น โอ้หนูมองในกล้องเห็นชัดเลย เออ อุ้ย เออมันหนังจองเนาะ
ดึงไม่เออดึงไม่ได้
ดูไม่ได้อุ้ย
ดึงแล้วก็รุดมันเปาะเนาะ
อ่ะ เออ มันเปาะเนาะมันบึงมันหลุดเห็นไหมเพียบเลยพี่นี่ดูดูในกล้องเพียบเลย
อ๋อ เห็นเห็นเห็นจ้ะเนี่ย
เออ
เอาไม่ได้
ไปเข้าร้านเฮาไปหาเก็บบักพุ่นโหนมาแล้วก็ได้แล้วซ้ำนี่ ไปเข้าร้านเฮ็ดงานแล้วพี่น้องก็ไปหาเก็บบักพุ่นโหนกัน นี่ค่ะร้านยามมื้อแลงก็เป็นลักษณะนี้ค่ะ มื้อนี้แขกกลับเร็วเด้อค่ะ แขกเยอะอยู่แต่ว่ากลับไปแล้วเร็ว
สวยมากสวยทำใช่เออเออ
ค่ะ สวยเนาะ อือหือในทางเขาค่ะ
มาใช่ไหม
ไปมาดาม แขกไปเบิดแล้วค่ะมื้อนี้ เรียบร้อยเสร็จงานแต่มื้อตะเว้น
ได้สิเดี๋ยวนี้ถุงเอาฟาดไม่ถึง
ไปเข้าร้านกันพี่น้อง
ขึ้นก็ไม่ได้เพราะว่ามันหนามล้อมรอบ
นั่นล่ะนี่น้องๆที่ทำงานก็เสร็จงานกันแล้วค่ะ
ไอ้คนที่อยู่อพาร์ตเมนต์ก็มอง
นี่แหละค่ะชีวิตประจำซุมื้อก็
ได้หน่อยยังมีขนาดได้ไอ้เหล้าเอาไป
เสร็จงานแล้วก็พากันมานั่งนี่ล่ะดื่มคนละแก้วก็พากันเมื่อนอน
อ่า
ค่ะพี่น้อง พุโนที่เฮาเก็บมาเนาะเฮาก็สิเอามาดองค่ะ นี่ล่ะค่ะ ที่ไปเก็บมามื้อนี้ก็ได้ <laughs> ได้ถาดหนึงอยู่ค่ะ แต่ว่ามันแนมบ่เห็นทั้งต้นก็ยังหลายอยู่ขึ้นบ่ได้ค่ะ อย่ามารบกวนเขาเจ้านี่ล่ะได้ซ้ำนี้